สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มายืนงงอยู่ในดงตั๊กแตนเนาะ น้องแพทมาเมื่อกี้ คุณสวามีโทรมาให้กลับบ้าน เพราะว่ามีปัญหาเรื่องรถเนาะ เขาต้องใช้น้ำอะไรในรถนี่แหละจ้ะเนาะ แกรีบกลับไป มาถึงไปเลย อุ้ย มาส่งลูกพี่แล้วก็ไปเลยลูกน้อง โอเคค่ะ มาเก็บกันเลยเนาะ โอ้ย ดูจ้ะ ดู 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 นู่น เอื้อยพรก็มายืนงงอยู่ในดงตั๊กแตน เหมือนกันนี่แหละค่ะ น้องแพท โอ้ย สวยหลาย สะออนหลาย ดู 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 โอ้ย จ้ะ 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 สะออน สะออน สะออนหลาย สะออนโพดตรงนู้น เสียดายน้องแพทไม่อยู่ โอ้ย คุณหญิง ดูสิเนี่ย ตั๊กแตนเลยล่ะค่ะเนี่ย เสียดาย เสียดายมาดามเรา มาดามเราไม่มีเวลา มาถึงแล้ว คุณสวามีโทรมาพอดี แหม อะไรจะประจวบเหมาะเลย ดู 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 โอ้ย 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 สะออนหลาย สะออนหลาย ดู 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 มาดามแกขับรถผ่าน แล้วเขาเห็นจ้ะ โอ้ย อ่อน อ่อนดีมากเลยจ้ะนี่ อ่อนจริงๆ จ้าเพื่อนๆ โอ้โห นี่ โอ้ย หอมหอม มันหอมเหมือนพวกประเภทพวกยอดถั่วลันเตาอะไรเงี้ยจ้ะเนี่ย โอ้โห มันสะออนคัก สะออนเลยลาย อ่ะ หลุดมา ดูสิเนี่ย ยอดก็สวยๆ อวบๆ โอ้ย นี่ นี่เนาะ นี่เนาะ โอ้ย สะออน ยอดสวยๆ อวบๆ นะคะนี่ โอ้ย จะอดใจไหวไหมเนี่ย มันก็ต้องเก็บแล้วเนาะ ก็ต้องเก็บราคานี่ โอ้ย อดใจไม่ไหวแล้วนี่ นี่ค่ะ จำเพศ มันเป็นประเภทแบบของถั่วลันเตานะจ๊ะ ดู สะออนหลายค่ะเนี่ย บ่เก็บก็บ่ไหว รถก็มีวิ่งอยู่จ้ะ แต่มันก็ไม่ได้ติดถนนเกินหรอก เสียงรถเป็นไง มันก็ต้องมีดังมั่งอะเนาะ มันก็ต้องมีเข้ามั่งจ้า นี่ โอ้ย คุณนาย สิไปทำไมนี่ สิออนหลาย ให้เอื้อยสะออนอยู่คนเดียว เสียให้เอื้อยสะออนอยู่คนเดียว อ่อนๆทั้งนั้นเลย อ่อนมากจ้า จะเก็บไปให้ยาย ยายตุ๊กก็อยากได้อยู่จ้ะ สะออนหลาย ให้น้องแพทไปให้ยายตุ๊กเนาะ อุ้ย เยอะจัด เยอะจัด ตรงนี้เหมือนมันจะง่ายกว่าตรงโน้น ก็เลยไม่ได้ไปตรงโน้น แต่ตรงโน้นก็เยอะมาก โอ้ย สะออนหลาย ได้ยินเสียงเด็ดบ่จ้ะ โอ้ย อ่อนๆทั้งนั้นเลย มันได้ฝนจ้ะ มันได้ฝนเนาะ มันได้ฝนเนาะจ้ะเพื่อนๆ ดูสิเนี่ย อุ้ย ยอดอ่อนมาก แล้วก็อร่อยด้วยนะเนี่ย ไปกินกับป่นเนาะ มันจะเป็นจำพวกยอดถั่วลันเตานะจ๊ะเนี่ยนะ ยอดตั๊กแตนนี่จ้ะ แล้วกลิ่นเหมือนพวกยอดถั่วลันเตาเลยจ้ะ หลังจากไปทะเล หลังจากเก็บดอกไม้ ก็มาเก็บยอดถั่วลันเตาต่อจ้ะ นี่ เดี๋ยวต้องมาอีกอะ ต้องมาเก็บอีก ต้องมา มาดามมาด้วย โอ้ย มันกำลังอ่อนๆ เดี๋ยวมาดาม ถ้ามาดามไม่เก็บต้องเสียใจนะคะ มันจะแก่นะคะ โอ้ย นี่ ถ้ามีงูแล้วเอื้อยตายแน่ จ้ะเนาะ ฟินฟินฟิน โอ้ย คุณมาดาม เสียใจด้วยนะคะนี่ แต่เดี๋ยวคุณก็มาเก็บได้นะคะ เยอะแยะ โอ้ย อะไรสิฟินขนาดนี้ฮะ มันได้ฝนแล้วค่ะเนี่ย ยอดอวบๆ อวบๆสวยๆ เออ มึงก็ไปเถอะ กูไม่สนใจมึงหรอกรถ ขับไปเลย ค่อยฟินหลายนี่ก็ยอดนี่ โอ้ย ฟินหลาย ฟินหลาย ได้ผักเยอะเลยวันนี้ ได้ผักเยอะเลยค่ะวันนี้ นี่เนาะ โอ้ สะออนผัก สะออนผัก สะออนหลาย อะไรจะสะออนปานนี้เนาะ โอ้ย ไม่สนใจหรอกรถวิ่งก็ช่างไปแล้ว โอ้โห มันฟินนะคะ บอกตรงฟินมากค่ะ โอ้ย นี่ ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลย มันได้ฝนค่ะ แล้วมันก็แตกออกมาดูดิ นี่ นี่จ้ะ เสียใจนะคะมาดาม คุณไม่ได้เก็บด้วยวันนี้ เสียใจด้วยค่ะ เสียใจด้วยค่ะ สะออนหลาย โอ้ย โอ้ย สะใจ สะใจค่ะ ฟิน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  ดูเนี่ยมันมีขึ้นมาถึงนู่นแล้วค่ะ เยอะมากค่ะนี่ ฝั่งโน้นก็มียาวมาถึงนู่นเลยจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ย ยังเยอะ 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 มาดามก็ยังมาเก็บได้อยู่นะจ๊ะ ยังเยอะอยู่จ้ะ โอ้ย มีแต่คนอยากได้นะคะเนี่ย มันอร่อย มีคนอยากได้นะจ๊ะ มันอร่อยจ้า เก็บแป๊บเดียวจะเต็มถังแล้วนี่ แป๊บเดียวจะเต็มถังแล้วค่ะ สะออนหลาย สะออนหลาย โอ้ย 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 เบิดคำสิเว้า คือสะออนคัก อ่อนๆทั้งนั้นเลย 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 นี่ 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 เบิดคำสิเว้า นี่ เด็ดแล้ว โอ้ย อ่อนหลายค่ะ เบิดคำสิเว้าค่ะเพื่อนๆ มาเก็บด้วยกันไหม อยากให้มาเก็บด้วยกันจังเลย นี่ คุณเอนจอย เห็นไหมคะ เขาได้ที่ใหม่กันแล้วค่ะ คุณเอนจอยขา เห็นไหมคะเนี่ย เอนจอยไลฟ์สไตล์ มาเก็บแถวนี้ก็เยอะนะคะ นี่ ตรงโน้นใกล้คุณเอนจอย แต่ตรงนี้ใกล้คุณมาดาม <laughs> แต่ไกล ไกลสำหรับเอื้อยนะจ๊ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เอื้อยมาได้เสมอ ไกลไกลแค่ไหนเอื้อยไปหมด ไกลไกลแค่ไหนเอื้อยไปได้หมด ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ ได้หมดถ้าสดชื่น เอื้อยพรไปได้หมด ได้หมดถ้าสดชื่น จ้า สะออนบ่จ้าเพื่อนๆ เห็นไหมเนี่ย ดอกอ่อนๆ ยอดอ่อนๆ ค่ะ ก็เอาแค่เต็มถังนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ให้มาดามกับคนอื่นมาเอาอีกนะคะ สะออนหลายค่ะ มันได้ฝนนะคะนี่ ยอดอ่อนๆ ได้ฝนจ้ะ ได้ฝน โอ้ย สะออนคัก สะออนคัก สะออนหลาย เอื้อยก็สิเอาแค่เต็มถังเนาะ ก็มีคนอยากได้อยู่ เอื้อยก็เก็บเนาะ เก็บไปแล้วทิ้งก็ไม่เอานะคะ เก็บไปแล้วทิ้งบ่ทำค่ะ สะออนหลายจ้ะ โอ้ย ตรงนี้ก็แค่ตรงนี้ก็จะเก็บไม่หวั่นไม่ไหวแล้วจ้ะ นี่ มันกำลังออกดอกเลย เห็นไหม ดอกคล้ายๆ ดอกแคเหมือนกัน ฝรั่งเขาก็กินได้ล่ะ แต่ตรงนี้มันออกในป่าเขาไม่มาเก็บ ป่าเกิน โอ้ยเก็บแป๊บเดียวเต็มถังแล้วนี่ค่ะ เห็นบ่คะเนี่ย สะออนคัก อุ้ยเด็ดมัน เด็ดมันคัก คักหลายนี่ เด็ดมันคักๆค่ะเพื่อนๆ โอ้ยอยากให้คนที่บ้านได้กินจังเลยเนาะ ผักออร์แกนิก มันอร่อยด้วยอ่ะจ้ะ กินกับน้ำพริกปลาร้าเนี่ยโหโคตรแซ่บอ่ะ แซ่บอะค่ะ นี่ ยอด ดูยอดนี้จ้ะ กินกับน้ำพริกปลาร้าแซ่บหลายด้วยค่ะ ป่นปลาน้ำพริกปลาร้าเนี่ย สดๆเลย สดๆบ่ต้องลวก สดๆบ่ต้องลวก มันอีกที่นึงนะคะเนี่ย ไม่ใช่ที่ตรง น้องเอนจอยนะคะอันนี้มันนี่อันนี้อีกที่นึงจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ยสะออนหลาย มาดามบอกเดี๋ยวจะกลับมาจะทันไหมเนี่ยโอ้ไม่ทันแล้วจ้ะ ก็ ประมาณ20 นาทีเนาะมาจากบ้านมาดาม มาต่อจ้ะเพื่อนๆ ต่อเนาะเพื่อนๆเนาะ เมื่อกี้ memory card มันเต็มค่ะ ต้องลบออกมั่งค่ะ ต่อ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  เก็บข้างล่าง นี่ค่ะ ต่อกันเลยจ้านี่จ้า อ่อนๆนี่เลยค่ะนี่ โอ้ย โอ้ย ไม่อยากกลับบ้านเลย จะเอาอีกนิดนึงจ้ะ เนาะ เอาอีกจักนิดนึงนะคะ เนี่ย เอาอีกจักนิดนึง ค่ะ ขึ้นมาบนๆ นี่ โอ้ย สวยหลายค่ะ บนนี่ ยอดก็อ่อนๆ มาจะ เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อน เอาตรงนี้อีก กลุ่มนี้ก็พอแล้วจ้ะ ม่วนหลาย ไม่อยากกลับบ้านเลย เย็นแล้วต้องกลับ <laughs> เย็นแล้วต้องกลับบ้านค่ะ อีกไกลเลยนะคะ เป็นชั่วโมงนะคะกลับบ้าน โอ้ยขอบคุณเด้อมาดาม ดกหลาย สะออนหลาย มาดามก็ต้องมาเก็บด้วย รำคาญเสียงรถเนาะ รำคาญป่ะจ๊ะ นี่ อารมณ์รู้สึกกลับ ม่วนหลาย โอ้ยมาดาม เจ้าคือบ่ อยู่กับน้ำข่อยเนาะมาดาม ไปเต็มแล้วพอละค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเต็มเลย <laughs> กระถางก็เขียวเหมือน ต้นไม้เลยมองไม่ค่อยเห็นเลย โอเคพอแล้ว เอ้ยพรก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ memory ก็เต็มแล้วค่ะต้องไปลบคลิปออกมั่งนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะมาดู ว่าเอ้ยพรได้ขนาดไหน นี่จ้าเห็นว่าจ้านี่ เต็มกระถางเลยจ้ะ โอ้ยมาดามน่าจะอยู่ด้วยกันเนาะนี่เนาะ จ้าเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ